ข่าวดีแจกเพิ่มอีกสองโครงการ คลังปัดฝุ่น ชิมช็อปใช้ ช็อปช่วยชาติ แจกเพิ่มอีกรอบ จ่อเข้าชงสบค เจ็ด ตุลาคม สองห้าหกสาม นี้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน ก่อนที่จะไปรับฟัง ฝากช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารออกใหม่กันนะคะ ด้านนายกฤษดาจีนะวิจารณะ ปลัดกระทรวงการคลังกล่าวว่า กระทรวงการคลังเตรียมเสนอมาตรการกระตุ้นผู้บริโภค ผ่านโครงการชิมช็อปใช้ และมาตรการช็อปช่วยชาติ ให้ที่ประชุมคณะกรรมการศูนย์บริหารเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า หรือสบส ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน พิจารณาในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองห้าหกสาม นี้ค่ะ หลังจากที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค ได้ไปหารือกับนายสุพัฒน์พงษ์ พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองห้าหกสาม ที่ผ่านมาค่ะ นายกฤษดากล่าวว่าทั้งสองมาตรการได้กำหนดดำเนินการไว้แล้ว คาดว่าหลังผ่านการพิจารณาของสบค และเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.พิจารณาเห็นชอบ ก็จะดำเนินโครงการได้เลย สำหรับรายละเอียดมาตรการกำลังพิจารณา ซึ่งมีหลายวิธี เช่น มาตรการชิมช็อปใช้ อาจให้เป็นการร่วมจ่าย ไม่ใช่ให้รัฐให้เงินเป็นฝ่ายเดียวเหมือนที่ผ่านมาค่ะ และขณะที่มาตรการช็อปช่วยชาติก็จะพิจารณาว่าจะให้นำเป็นค่าใช้จ่ายไปลดหย่อนภาษีเงินได้ หรือจะคืนเป็นเงินสด ซึ่งผลออกมาเหมือนกันว่าจะให้เป็นแรงจูงใจ มาตรการภาษี หรือมาตรการทางการเงินค่ะ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเร่งด่วนมีสองมาตรการคือ มาตรการชิมช็อปใช้ และมาตรการช็อปช่วยชาติ โดยเชื่อว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ขณะนี้กำลังสรุปว่าจะเรียกชื่อมาตรการว่าอย่างไร นายกฤษดากล่าวค่ะ ค่ะ และทั้งหมดเป็นข้อมูลข่าวสารคลังปัดฝุ่นอีกสองโครงการ ชิมช็อปใช้และช็อปช่วยชาติ แจกเงินเพิ่มอีกรอบ จ่อเข้าชงสบค เจ็ด ตุลาคม สองห้าหกสาม นี้ค่ะ ขณะที่มาตรการชิมช็อปใช้อาจให้เป็นการให้ร่วมจ่าย ไม่ใช่ให้รัฐให้เงินฝ่ายเดียวเหมือนที่ผ่านมาค่ะ และมาตรการช็อปช่วยชาติก็จะพิจารณาว่าจะให้เงินค่าใช้จ่ายไปหักลดหย่อนภาษีเงินได้ หรือจะคืนเงินให้เป็นเงินสดนะคะ และทางช่องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารออกใหม่กันนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ